บริษัทในเครือบ้านหมอละออง กรุ๊ปจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยคุณภาพระดับพรีเมียม เตรียมยกทัพนวัตกรรมสมุนไพรเข้าร่วมมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง Thailand Herbal Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมเพื่อคนรักสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบถึงยี่สิบ นาฬิกา ณ ฮ สิบเอ็ดถึง ฮ สิบสอง Impact เมืองทองธานี โดยเนรมิตบูธสุดอลังการ ดี สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด และ ดี สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ บริเวณข้างเวทีกลาง พร้อมกิจกรรมและโปรโมชั่นพิเศษมากมายตลอด ห้า วันเต็มครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะที่หมอได้มาร่วมจัดงานในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็วันนี้นะคะบ้านหมอละอองนะคะ เราขึ้นเวทีกลางที่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็เป็นการพูดถึงสินค้าชุดนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องของริดสีดวงทวารนะคะ ที่บ้านหมอละอองเราจะมีเป็นยาริดสีดวงทวารแบบแคปซูลแล้วก็เป็นบาล์มทาริดสีดวงทวารเพื่อดูแลปัญหาริดสีดวงทวารหนักให้กับผู้คนนะคะ ในสูตรตำรับยาที่มีความเข้มข้นแล้วก็ใช้เห็นผลจริงค่ะในวันนี้
ระยะเวลาสำหรับคนที่เป็นและรับประทานเนี่ยค่ะมันจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเห็นผลยังไงบ้าง
ก็เท่าที่เราดูแลผู้ป่วยริดสีดวงมาจำนวนมากเนี่ย ถ้าคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเป็นระยะหนึ่งหรือระยะสองเนี่ย ใช้หนึ่งชุด อันเนี้ยชุดเนี้ยใช้ได้หนึ่งเดือน มีแบบรับประทานแล้วก็แบบทาอยู่ในกล่องนี้นะคะ ใช้ได้หนึ่งเดือนเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ยเห็นเลยว่าบางคนก็คือกลับมาเป็นปกติเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื้อรังมานานแบบห้าปีสิบปีก็ทานต่อเนื่องสักสามเดือนหกเดือนนะคะ แต่ถ้าคนที่เพิ่งเป็นระยะหนึ่งเนี่ยใช้เซตเดียวเห็นผลเลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ อย่างอย่างที่คือบอกทุกครั้งว่านี่คือความความภูมิใจของชายจริงๆที่มีมีส่วนกับทางบ้านหมอละออง เพราะว่านี่คือแบบภูมิปัญญา นี่คือองค์ความรู้ที่เราควรที่จะภูมิใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าสำหรับทุกคนจริงๆไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวแต่มันมีมีคุณค่ากับชาวโลกมากๆ เพราะว่าสิ่งที่เรามีสิ่งองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยเรานำมาใช้ได้จริงในในปัจจุบัน แล้วคือทุกอย่างเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนชายเองก็ใช้มาตลอดแล้วก็มาถึงทุกวันนี้เนี่ยคนรอบข้างครอบครัวคือใช้ด้วยกัน แล้วรู้สึกว่าแบบนี่คือนี่คือทางเลือกของเราที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะอย่างบนเวทีได้มีการพูดคุยกันเนาะเหมือนแบบว่าอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
บนเวทีก็คือจริง ๆ แล้วมันมันเหมือนเป็นการให้ให้ความเชื่อมั่น แล้วก็ให้ความรู้กับคนหลาย ๆ คนด้วยเพราะว่าปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารหนักเนี่ยคืออาจจะเป็นสิ่งที่ชายเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำอาจจะเคยประสบปัญหานี้มา แต่อาจจะไม่กล้าพูดกล้าบอก ไม่กล้าเปิดใจกันตรงนี้ ง่าย ๆ เลยคืออยากอยากให้เปิดใจเท่านั้นเอง เพราะว่ามันมีวิธีแก้มันมียาที่ เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้จริง แล้วมีความความเป็นมาตรฐาน มีความปลอดภัยสูง คือทุกๆอย่างเนี่ยคือเราเราทำเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้มีสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนทุกๆคนได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ แล้วอย่างที่คุณปุ้ยบอกไปใช้และเห็นผลกับการที่ที่ได้ดูแลคนไข้ทางด้านนี้มาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในสมุนไพรไทยให้เชื่อเชื่อใจบ้านหมอละอองได้เลย
ปัจจุบันมีการจำหน่ายทางช่องทางไหนยังไงบ้าง
ก็ขายอยู่ตามร้านขายยาต่างๆ หลากหลายสาขา อาทิเช่นร้านตำรับไทยนะคะเอ่อร้านฟาซิโน่นะคะ ภูมิใจไทยนะคะ แล้วก็มีร้านซีเอ็ดนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายร้านค้าและร้านขายยาที่จำหน่ายค่อนข้างจะทั่วประเทศเลย แล้วก็ในแพลตฟอร์มออนไลน์มีหมดทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Shopee Lazada ให้ search หาบ้านหมอละออง หาซื้อง่ายจริงๆ ได้ทุกที่เลยค่ะ
ส่วนตัวพี่ชายเองในฐานะ brand ambassador สามปีเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบ้านนี้ครับ
ภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ที่สามปีที่ผ่านมาเราเห็นเห็นความตื่นตัวของคนไทยอีกเยอะมากเลยที่แบบให้ความสนใจกับสมุนไพรไทย เพราะว่าในทุกๆปีที่เรามีโอกาสได้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมแบบนี้เราจะเห็นคนที่แบบมาเดินให้ความสนใจมาเลือกซื้อกันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเห็นเลยว่าคนไทยนี่แบบเห็นคุณค่าของสมุนไพรไทย แล้วก็เลือกที่จะมาใช้สมุนไพรไทยในในการรักษาชีวิตประจำวันด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันมันมันคือสิ่งที่เป็นความตั้งใจของของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหมือนกันว่าแบบเนี่ยเรามีความรู้ที่ดีมากๆ
ครับ
มันมีสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ มีคุณค่ามากๆอยู่กับตัวเรา มันคือของคนไทยเราจริงๆ วันนี้บ้านหมอละอองเอามาให้ทุกๆคนได้ได้ทดลองใช้ได้แบบสัมผัสได้เปิดใจได้สร้างคุณภาพชีวิตของทุกๆคนให้ดียิ่งขึ้นจริงๆ
ครับก็ให้พี่ชายก็ช่วยช่วยฝากหน่อยครับสำหรับใครที่สนใจหรือมาขอคำแนะนำกับตัวพี่ชายในฐานะเป็น ambassador ก็ได้
คือในฐานะที่ชายเองเนี่ยมีโอกาสได้เป็น brand ambassador ให้กับทางบ้านหมอละอองมานี่ปีที่สามแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าชายชายมั่นใจในในสมุนไพรไทยและมั่นใจในบ้านหมอละอองมากๆ เพราะว่าชายไปดูมาตั้งแต่ต้นน้ำแล้วคือบ้านหมอละอองเนี่ยดูแลเรื่องของคุณภาพตั้งแต่เริ่มต้นสมุนไพรต่างๆเนี่ยมีสวนสมุนไพรกรีนเฮาส์ที่ปลูกเองเก็บเองแล้วก็ผลิตเองออกมาเป็นยาที่ได้มาตรฐานอย่างที่ได้มาตรฐานสากลเลยทีเดียวมาถึงทุกวันนี้เนี่ยนี่คือแบบอยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจจริงๆกับสิ่งที่มันเป็นปัญหารอบตัวเราเป็นปัญหาประจำวันที่มันธรรมดาปกติมากเลยแต่ว่าอาจจะแบบยังไม่กล้าที่จะเปิดใจหาทางออกให้กับตัวเองสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ง่ายมากเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยครับคือเริ่มต้นที่บ้านหมอละอองได้เลยแล้วก็มาดูว่าแบบปัญหาเราเนี่ยมันมันมากน้อยแค่ไหนมันมีวิธีแก้ไขยังไงแล้วให้ลองใช้สมุนไพรไทยบ้านหมอละอองดูว่าเรา จะสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่บอกได้จริงหรือเปล่า อยากให้ทุกๆคนเปิดใจและได้ทดลองดูนะครับ บ้านหมอละออง